คนที่เกิดตุลาคมในเดือนพฤษภาคม 2568 ดวงเป็นไงบ้างคะ การงานว่าไง การงานเป็นไงบ้าง การงานระวังทะเลาะกับคนที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็โดนจับผิดไปหมดนะ หรือคุณทำอะไรก็อาจจะไม่ถูกใจไปหมดนะคะ ถูกใจคนที่แบบเป็นเจ้านายหรือเจ้าของ หรือเราทำงานของเราอาจจะไม่ถูกใจลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะทำอะไรอาจจะต้องแบบใจเย็นๆช้าคิดค่อยคิดค่อยทำค่อยลงทุนนะ ถ้าทำอะไรตอนนี้มีแต่เรื่องแบบว่าร้อนใจเดือดใจนะคะทำไปแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้ดั่งใจด้วยนะเดือนนี้นะคะ เดือนนี้แนะนำนะคนที่แบบว่า ชาวตุลานะ อาจจะแบบไปนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ ดูเดือดมากเลยนะ อ่ะมาดูเรื่องการเงินหน่อยค่ะ มาดูเรื่องการเงินนะ ชาวตุลาคมเป็นไงบ้าง เรื่องการเงินนะคะ เหมือนมีเงินแต่ก็ยังใช้ไม่ได้เต็มที่อ่ะเหมือนมีเงินหรือมีสินทรัพย์อะแต่ก็ยังเอาออกมาใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถามว่าแย่เลยไหมดูไม่ได้แย่ แต่มันใช้ไม่คล่องใช้ไม่ถนัดมากกว่าค่ะ การเงินดูว่าติดติดขัดขัดนะ ดูติดติดขัดขัดแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันมี แต่มันแบบอาจจะแบบไม่พร้อมที่จะมาใช้ตอนนี้ หรือมันเป็นเงินเก็บระยะยาวไม่สามารถเอามาลงทุนณตอนนี้ได้นะ ระวังโดนหลอกเรื่องการเงินนะคะ ระวังโดนหลอกเรื่องการเงินเป็นอีกเดือนหนึ่งที่จะต้องระวังพวก call center เรื่องการยืมเงินเรื่องการเซ็นค้ำประกันนะ อาจจะต้องระวังให้ดีๆนะคะ ว่าให้ไปแล้วจะได้คืนหรือเปล่า หรือว่าเอ้ยมีคนโทรมานู่นนี่นั่น อาจจะต้องเช็คทุกสิ่งทุกอย่างไม่งั้นการเงินอาจจะสูญได้นะจ๊ะ มาดูเรื่องสุขภาพหน่อยชาวตุลานะ สุขภาพนะคะ เรื่องฮอร์โมนการพักผ่อนค่ะ ฮอร์โมนขึ้นขึ้นลงลงสวิงนะคะ ระวังโรคติดต่อด้วยนะ แล้วระวังเรื่องอารมณ์ใจร้อนเป็นพิเศษเลยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพออาการยังไม่แสดง แต่ว่าถ้าสะสมไปเรื่อยๆ มีโอกาสเป็นหนักมันดูว่า เอ้ยไม่เป็นไรล่ะมันยังดีอยู่นะ แต่โรคพวกนี้มันบางครั้งมันสะสมนะจ๊ะนะ ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ ใครที่ชอบทำครัวระวังมีดบาดหรือของมีคมบาดนะ เออ